ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะในลำดับต่อไปนะคะเราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุค่ะท่านเป็นคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะตอนนี้ท่านรอพร้อมอยู่ทางด้านบนเวทีแล้วกับการกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อยุติธรรมกินได้ Justice for All ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านปลัดกระทรวงท่านที่ปรึกษาของ ที เอ เจ ท่านผู้อำนวยการสกท ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับผม ขึ้นต้น ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มากล่าวกับเราเรื่องความยุติธรรมกินได้และก่อนท่านรองนายกจะกล่าวด้วยนะฮะ เราพูดถึงเรื่อง ความยุติธรรมในนิยามว่ามันกินได้กันยังไงนะในความหมายที่ว่านี้นะฮะ ผมก็จะพูดรีพีทซ้ำสักนาทีสองนาทีเท่านั้นน่ะ เมื่อตอนเราเรียนหนังสือชั้นประถมเราบอกว่ามนุษย์เรานะ จะอยู่ได้ต้องมีปัจจัยสี่เป็นอย่างน้อยนะ อาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ทั้งสี่อย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้นะฮะ นี่แปลว่าอาหารก็นับว่าเป็นหนึ่งในในปัจจัยสี่ แต่ว่าข้อเสนอในที่ประชุมวันนี้ที่เราได้ฟังตั้งแต่ต้นเราจะบอกว่า นอกจากปัจจัยสี่แล้วจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่งเรื่อง ที่มีคุณค่ามีความสำคัญไม่แพ้กันเลยเทียบเทียมกันกับเรื่องอาหารด้วยซ้ำไป ก็คือเรื่องของความยุติธรรม ผมคิดว่าการ อธิบายหรือเน้นเห็นความสำคัญของความยุติธรรมเหล่านั้นเช่นนั้น เราจะไม่รู้ซึ้งถ้าเราไม่โดนเข้ากับตัวเราเอง ถ้าท่องเป็นแค่ตำราหรือฟังผมพูดฟังท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายมาอภิปราย ก็เท่านั้นหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ชีวิตของเราไปอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสถานการณ์ซึ่งมันไม่มีความยุติธรรม ผมว่าเราจะรู้ซึ้งทีเดียวล่ะว่ามันไม่ใช่ แล้วเราเราอาจจะ ได้รับผลกระทบรุนแรงที่ถึงแก่ชีวิตก็ได้ หรือบางคนขอย้ายประเทศ มีความรู้สึกว่า ขอไปไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า สิ่งเหล่านี้ผมมีพักต้องยกตัวอย่าง ท่านทั้งหลายลองนึกทบทวนดูแล้วกันว่าเราเคยได้ยินเราได้เห็นสิ่งนั้นมาแล้วหรือไม่ คำว่าความยุติธรรมในความหมายอย่างกว้างเมื่อกี้นี้ท่านรัฐมนตรีมาพูด ท่านสวมหมวกเป็นรัฐมนตรีท่านก็พูด ในกรอบของความเป็นกระทรวงยุติธรรมมากอยู่ นะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพูดเป็นภาพกว้าง ผมยิ่งมีความรับผิดชอบน้อยกว่าทั้งสองท่านเพราะฉะนั้นผมพูดอะไรก็ได้ คำว่าความผมผมไม่มีอะไรผูกพันตัวผมคำว่าความยุติธรรมผมที่ผมขออนุญาตจะเสนอในที่นี้จึงผมนิยามอยู่สักสองเรื่องก็แล้วกันอันที่หนึ่งคือตัวกฎหมาย นะ กฎหมายมันเป็นต้นทาง ที่จะมีความยุติธรรมตามมานะ พูดภาษาชาวบ้านถ้ากฎหมายมันใช้ไม่ได้กฎหมายมันไร้คุณภาพกฎหมายมันมันห่วยแล้วเลยนะ เราจะหาความยุติธรรมจากที่ไหนได้นะ แต่มันไม่ได้จบแค่มีกฎหมายที่ดีที่มีคุณภาพเท่านั้นนะ มันมีเงื่อนไขที่สองด้วย ว่าการบังคับใช้หรือการปฏิบัติตามกฎหมายนั้นมันต้องมีคุณภาพด้วย เพราะเหตุว่า กฎหมายนั้นลำพังแต่เพียงแค่เป็นแผ่นกระดาษมันไม่สามารถจะ อำนวยให้เกิดความยุติธรรมได้โดยโดยทันทีหรอก มันมีกระบวนการมันมี เรื่องของปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เยอะ เมื่อเช้านี้ก่อนจะมา อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ผมติดตามข่าวอยู่เรื่องหนึ่ง เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ จะเกี่ยวกับเรื่องเราหรือไม่ขอยกเป็นประเด็นให้ท่านพิจารณาก่อน เมื่อวานนี้แท็กซี่ มีการชุมนุมประท้วง ถามว่าชุมนุมประท้วงเรื่องอะไร ผมตามข่าวเบื้องต้นนะฮะก็ดูเหมือนว่า Grab นะการเรียกใช้บริการแท็กซี่โดยโทรศัพท์มือถือออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็นมันเป็นคู่แข่งสำคัญ ของ ของแท็กซี่ ผมนะอยู่มาแต่รถแท็กซี่ดึกดำบรรพ์อยู่ไม่ทันสำล้อลาก เจ๊กลากรถก็บุญนักหนาแล้วนะ แต่เราจะพบว่า เรื่องของบริการ เรื่องของการ service ในเรื่องการเดินทางเหล่านี้ มันมีของใหม่เกิดขึ้น กฎหมายที่เรามีอยู่นั้นเป็นกฎหมายแท็กซี่ทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าไอ้ Grab หรือการเรียกทางโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในสังคมไทยเรา แต่มันแปลกปลอมจริงเหรอ แล้วเราจะเราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ผมเห็นพูดเรื่องนี้มาไม่น้อยกว่าห้าปีแล้วนะไอ้เรื่อง Grab กับแท็กซี่เนี่ยนะ แล้วไง ก็แล้วไงต่อไปอ่ะคือกฎหมายก็ไม่เปลี่ยน ไม่มีอะไรที่ที่พัฒนาในเรื่องนี้ไปเลย ผมก็ไม่รู้จะไปหน่วยงานไหนก็ไม่รู้นะกระทรวงคมนาคมหรือกระทรวงอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่ผมคิดมันต้องพูดกันอย่างจริงจังแล้วนะว่าว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปประชุมอีกที่หนึ่ง จะเล่าถึงความความเชยของกฎหมายบ้านเรานะ แต่แน่นอนว่าผมกลับไปพูดเรื่อง Grab กับแท็กซี่หน่อย แน่นอนว่าแท็กซี่ก็ต้องอยากรักษา สิ่งแวดล้อมของอาชีพเขาให้เหมือนเดิมที่สุดอะ แล้วถ้าถ้ามี การกดปุ่มอะไรสักปุ่มนะไล่ Grab ออกไปจากโลกนี้ได้เขาจะมีความสุขมากเลย แต่ว่ามันทำงานได้จริงเปล่า นะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปประชุมในที่ประชุมแห่งหนึ่ง เราพูดถึงเรื่องนักท่องเที่ยวมาเมืองไทย ผมไม่ใช่คนสูบบุหรี่แล้วก็ก็เหม็นบุหรี่อยู่ แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโดยกฎหมายเรื่องสูบบุหรี่บ้านเราเนี่ย ในชั้นที่เป็นกฎกระทรวงนะ บอกว่าในอาคารที่เป็นท่าอากาศยานหัวเด็ดตีนขาดไม่ให้มีใครสูบบุหรี่เลย เพราะฉะนั้นเวลาผมไปขึ้นเรือบินที่สุวรรณภูมิก็สังเกตเห็นว่าจะมีคนมาอยู่นอกอาคารนะเปียกฝนโชกอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็สูบบุหรี่เหม็นๆอยู่แถวๆนั้นนะ แต่เข้าไปข้างในไม่ได้ ผมก็ผมก็ก็เคยเห็นน่ะ แต่ทาง ท่านที่เป็นผู้แทนท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยมาเล่าให้เราฟังว่าโดยกฎหมายที่ว่าเนี่ยแม้กระทั่งทำห้องสูบบุหรี่อยู่ในอาคารก็ไม่ได้ด้วย เทคโนโลยีเมื่อเราสร้างสุวรรณภูมิเมื่อสองเมื่อยี่สิบปีก่อนนะเราอาจจะมีข้อกังวลสงสัยว่าถ้ามีแล้วมันจะมันจะไปไหนล่ะ แต่ถามทู ข้อมูลในทางวิศวกรรมทั้งหลายเวลาเนี่ยเขามีวิธีการจัดการได้คือถ้ามันมีห้องสูบบุหรี่อยู่ในอาคารเนี่ยมันไม่สามารถจะเล็ดลอดออกไปที่ไหนได้เลยนะมันก็จะมันก็ตำแหน่งมันถึงแม้อยู่ในอาคาร มันก็คงสูสีกันไอการมาสูบอยู่ตรงตรงไอ้ที่ผมเอารถไปจอดเทียบส่งกระเป๋าผมเมื่อกี้เนี่ยนะ แต่ยี่สิบปีไปแล้วในเทคโนโลยีมันพัฒนาไป กฎหมายเราก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะ แล้วถามว่าเกิดผลอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้ดิเขาบอกว่าจริงเท็จเดี๋ยวไปไล่เอาถามว่าอีกนะนักท่องเที่ยวที่เป็นนักสูบบุหรี่นั่นน่ะพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางเดินทางมาประเทศไทย เพราะเห็นว่ามาแล้วจะตายขาดใจตายก่อนออกไปอยู่ข้างนอก ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ผมยกเอาสองเรื่องเรื่องแกร็บ กับเรื่องห้องสูบบุหรี่มาเล่าให้เราฟังว่า กฎหมายบ้านเรานั้นถึงแม้ท่านรัฐมนตรีบอกมีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ฉบับนะ แต่ว่ามันคงเก่าไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน น่ะ นะฮะมันเหลือที่เป็นปัจจุบันออกมาสดๆมันจำนวนไม่เท่าไหร่หรอกนะ ใน ฐานะที่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วแต่ว่ายังพอมีแรงไปประชุมอยู่บ้าง ก็ได้รับความกรุณาเอื้อเฟื้อให้ไปทำงานอยู่ สองสาม คณะกรรมการที่ขาดมาคุยกันในที่นี้ กรรมการชุดหนึ่งเป็นกรรมการที่รัฐบาลฝากการบ้านว่าฝากผมและท่านทั้งหลายไม่ใช่ผมคนเดียวนะช่วยกันคิดทีว่ากฎหมายที่ไม่เป็นการเอื้อเฟื้อหรือเป็นอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจมีอะไรบ้าง ผมจะนำตัวอย่างมายกให้ดูครับว่าสักสองสามเรื่องก็แล้วกันพอพอเป็นอุทาหรณ์ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เอาเรื่องแรก เอาเรื่องพลังงาน สะอาด เวลานี้เรื่องของพลังงานสะอาดเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะนะ เราทั้งโลกกำลังให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้ ต่อไปสินค้าที่ผลิตโดยใช้พลังงานที่เป็นพลังงานแบบดั้งเดิมนะใช้น้ำมันใช้ถ่านหินเนี่ยก็อาจจะถูกบอยคอตถูก sanction ไม่ได้แล้วนะมันต้องเป็นสินค้าต้องดีเป็นสินค้าที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำนี่จึงเรียกเป็นพลังงานสะอาดพลังงานเทรนด์ของโลกเป็นอย่างนั้น ผมจับประเด็นเรื่องนี้มาดูเรื่องหนึ่งก็คือ เรามีสามคำสามคำมา ตามบ้านทั้งหลายหลายท่านติดโซล่าแผงอาทิตย์อยู่บนอยู่บนหลังคานะอันนั้นเป็นโซลาร์เซลล์ใช้เฉพาะบ้านเรานะนะ แต่ว่าถ้าหากไปต่างประเทศหลายประเทศท่านเห็นว่ามันมีสเกลใหญ่กว่านั้นเราเรียกโซลาร์ฟาร์ม นั่งรถไปตามถนนนะที่ดินเป็นสิบไร่เลยนะมีแผงรับแสงอาทิตย์อยู่นะแล้วก็บางทีไปอยู่ในในน้ำบึงน้ำขนาดใหญ่เรียก solar floating ถามว่าแล้วแล้วมันยุ่งอะไรกฎหมายกฎหมายไปยุ่งเขาว่าอย่างนี้ครับผม โซลาร์ เซลล์ข้างบนหลังคาวันนี้ก็ทุเลาลงไปเยอะแต่ก่อนกว่าจะติดบัตรได้แต่ละบ้านต้องขอโอ้ยแทบจะขาดใจตายนะบัดนี้มันก็ผ่อนผันลงไปได้บ้างแล้วล่ะ แต่ท่านทราบหรือไม่ครับว่าโซลาร์ฟาร์มที่อยู่บนแผ่นดินและ solar floating เนี่ยนะครับ มีฐานะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมตามพระราชบัญญัติโรงงานอุตสาหกรรม ต้องมีใบรองออะไรก็ไม่รู้นะรองอสี่รองอห้าอะไรพวกนั้น นี่ก็เพื่อความเป็นธรรมในโลกนี้ผมไม่ได้กล่าวหาแต่เขากล่าวกันว่าไอ้ใบรองอเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ก็เป็นการทั่วไปนะนี่จริงเท็จประการใดก็ไม่รู้หรอกผมพูดถึงใบไม่ได้พูดถึงคนนะ ทีนี้ก็คือว่า เราก็ถามว่า เช่นเดียวกับไอ้ห้องสูบบุหรี่เมื่อกี้ คือกฎหมายเขียนมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วไม่มีเทคโนโลยีอะไรถ้าไปสูบในท่าอากาศยานมันไม่มีทางจะดูดเอาสูดเอาอากาศออกไปข้างนอกได้หรอก ชั้นใดก็ฉะนั้นเมื่อเมื่อกฎหมายโรงงานเขียนในคราวโน้นน่ะ เรายังไม่รู้จักไอ้โซลาร์ฟาร์ม solar floating ว่ามันอันตรายหรือไม่ มันก็เอาตีค่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก่อนก็แล้วกัน แต่เวลานี้ถ้าเรามาศึกษาดูจริงๆแล้วมันพัฒนาไปจนผลกระทบหรือความกังวลที่มันจะเกิดผลร้ายเกิด มลพิษโทษภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นอย่างโรงงานอุตสาหกรรมมีหรือไม่ก็ตอบว่ามันไม่มีแล้ว ถ้าจะมีข้อกังวลห่วงใยในเรื่องของกากหรือซากเวลามันหมดอายุใช้งานแล้ว แล้วผมก็สอบถามดูนั่งเชิญหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องมากรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ ก็บอกว่ามีกติกาของกกพควบคุมในเรื่องนี้มากพอสมควรทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะกรมที่กรมเกี่ยวข้องก็บอกมีมากแล้วตกลงไอ้เรื่องเดียวกันเนี่ยมี สามสี่ กรมจ้องกันดูอยู่แล้ว ผมถามว่าแล้วช่วยปลด ได้เรื่องเรื่องกฎหมายโรงงานอุตสาหกรรมออกสักใบหนึ่งได้ไหม นี่เล่าให้ฟังเพื่อจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานนะกรมโรงงานตอบผมว่าที่จริงไม่ต้องปลดหรอกครับผมเล่าข้อนี้ก่อนพอมันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมต้องเป็นใบรองอแล้วมันมีปัญหาตามมาว่ามันไปตั้งอยู่ที่ไหนมันจะไปติดผังเมือง เพราะผังเมืองบอกไม่ให้มีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ในเขตตรงนั้นตรงนี้สีเขียวสีแดงอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เวลาคุยกับกรมโรงงานกรมโรงงานก็ก็บอกว่า ก็ผมไม่ต้องแก้หรอกครับมันก็มีใบรองอต่อไปนี่แหละ ก็ไปแก้ผังเมืองดิ นะ นี่ราชการไทยคืออย่างที่ท่านรองนายกพูดไว้ตอนต้นนะคือไม่บูรณาการกันเลยนะชาวบ้านวิ่งหัวหมุนไปนะ ผมก็ไปคุยผังผมผมเชื่อใครพูดอะไรผมเชื่อนะผมไปคุยกับผังเมืองว่าผังเมืองจะแก้ไหมผังเมืองเขาบอกอาจารย์คิดดูดีๆนะผังเมืองมันไม่ใช่ผังเมืองรวมประเทศนะผังเมืองมันเป็นผังเมืองของแต่ละเมืองแต่ละเมืองไปนะมันมีร้อยผังเมืองอะว่างั้นก็แล้วกันถ้าจะแก้ต้องแก้ร้อยผังเมืองแล้วต้องรับฟังความเห็นร้อยผังเมืองนะ อีกชาติหนึ่งก็แก้ไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้นต้องกลับไปแก้ต้นทาง กลับไปแก้ต้นทางเพราะก็เชิญหน่วยราชการทั้งหลายมาประชุมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะจับให้มั่นคั้นให้ตายว่าถ้าความห่วงใยหนึ่งก็คือมันมีพิษมีโทษมีภัยอะไรแล้วกฎหมายที่มีอยู่เพียงพอหรือไม่ถ้าเราจะปลดไอ้ความเป็นรองอเขาออกไป แล้วก็ใช้กฎของกติกาอื่นๆที่เข้ามาบังคับใช้ไม่งั้นมันต้องวิ่งซ้ำวิ่งซากอยู่เนี่ย ไอ้เรื่องความขยันบ้านเราและความละเอียดนะแต่ละเอียดเหลือเกินเนี่ยนี่แอบกระซิบว่ากำลังเดือดร้อนอีกเรื่องนึงนะผมพูดบ้าๆบอๆไปไงนะเล่าอีกเรื่องนึงเออผมเป็นกรรมการมูลนิธิเยอะเวลาเนี่ยนะมูลนิธิพระพระเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าใช้สอยอยู่เนี่ยใจต่างๆนะฮะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มารายงานว่ามูลนิธิอันหนึ่งตั้งมาหลายปีแล้วนะนะฮะแต่กรรมการ อายุมากตายบ้างลาออกบ้างผมนี่ถือว่าอ่อนที่สุดแล้วในมูลนิธินะก็เสนอตั้งไปใหม่นะ ได้เสนอ ชื่อกรรมการใหม่พร้อมหลักฐานไปหกเดือนแล้วยังจดทะเบียนไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นประชุมมูลนิธิไม่ได้ใช้เงินไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ มันมันอะไรกันนักกันหนาประเทศเนี่ย ความละเอียดรอบคอบอะไรนี่ เราอาจจะเป็นความล่าช้าของกระบวนงานก็เป็นการปฏิเสธความยุติธรรมของเราอย่างหนึ่งนะนะผมยังมีเรื่องจะพูดในเรื่องการแก้กฎหมายอีกนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ผมพูดถึงใบรองงอไปแล้วนะพูดถึงแกร็บนี่กำลังต้องคิดต่อไปนะเรื่องห้องสูบบุหรี่ในในสุวรรณภูมิจะมีหรือไม่มีอย่างไร ทุกทุกประเด็นจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเสมอนะ นะฮะความยากของการแก้กฎหมายคือการที่จะทำให้ เสียงส่วนมากมีความชัดเจน ผมขีดเส้นใต้เลยไม่มีทางครับผมการแก้กฎหมายที่ให้ทุกเสียง เห็นพ้องเหมือนกัน ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยเสียงข้างมากต้องได้รับการยอมรับและเสียงข้างน้อยก็ไม่ใช่ทอดทิ้งแต่ต้องการเยียวยาต้องการสร้างความเข้าใจต้องการดูแลถ้าแกร็บจะมาผมก็ต้องดูแลแท็กซี่ในระหว่างเปลี่ยนผ่านว่าเขาจะรอดชีวิตอย่างไร ในระหว่างซึ่งในถ้าจะไปมีห้องสูบบุหรี่อยู่ในท่าอากาศยานผมต้องการันตีนะว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่เช่นผมจะไม่เดือดร้อน นะ ตัวอย่างหนึ่งที่ผมเคยทำงานอยู่ในกระทรวงยุติธรรมนานปีมาแล้วแล้วเป็นความล้มเหลวในชีวิตก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ เมื่อตอนผมเรียนหนังสือชั้นปริญญาตรีการกู้ยืมเงินเกินกว่าห้าสิบบาทต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะฮะ มันก็ห้าสิบมานานมากตั้งแต่ผมอยู่ปีหนึ่งปีสองนะ มาจนผมเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมมันก็ยังห้าสิบบาทอยู่นะฮะ ผมก็คิดว่าห้าสิบบาทเมื่อตอนผมอยู่ปีหนึ่งมันก็กินอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่แล้วล่ะแต่ต้องถามว่าห้าสิบบาทมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ห้าสิบบาทเกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่เจ็ด นะฮะมันเพิ่งเมื่อพ่อแม่ผมเคยเล่าฟังว่ากินก๋วยเตี๋ยวชามละสตังค์สองสตังค์อ่ะไอ้ห้าสิบบาทมันเกิดขึ้นมาตอนก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทแล้วนะผมอยู่จุฬาแล้วนะ ผมมาเป็นรองปลัดกระทรวงก๋วยเตี๋ยวชามละหลายสิบบาทแล้วมันก็ยังห้าสิบบาทอยู่นั่นแล้วล่ะ เราก็ตั้งกรรมการของกระทรวงขึ้นมาเชิญหมดเลยครับอัยการศาล สมาคมธนาคารหอการค้า มาหมดเลยนะ พยายามจะปรับตัวเพราะจริงๆนะสปิริตหรือหัวใจกฎหมายเรื่องนี้ต้องการพูดอะไรการกู้ยืมเงินจำนวนมากพอสมควรต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือไม่ใช่รายปลีกรายย่อยนะแต่วิธีเขียนกฎหมายมันเขียนไม่ได้ว่าว่าไอ้มากพอสมควรคืออะไรมันเป็นดุลพินิจซึ่งเวิงว้างมากเหลือเกินต้องกำหนดตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งวันนั้นก็มาดูตัวเลขว่ามูลค่าห้าสิบบาทเมื่อสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะค่าทองคำเท่าไหร่นะแล้วมันจะเป็นเงินเฟ้อเท่าไหร่แต่ละปีมาเท่าไหร่นะ เอาละนั่นเป็นสูตรคำนวณกันเยอะแยะในวันนั้นผมประมาณปีสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าน่าจะประมาณสักยี่สิบปีมาแล้วที่ผมทำงานเรื่องนี้อยู่นะ ผมนึกเสนอในใจว่าสัก สองหมื่น นะนะ สุดท้ายได้ สองพัน กฎหมายประมวลแพ่งเนื้อเนี่ยแก้ไป สองพัน ผมมีความรู้สึกว่าทันทีที่แก้กฎหมายปุ๊บกฎหมายเก่าปั๊บเลย เพราะเหตุว่าการกู้ยืมเงิน สองพัน มันจิ๊บจ้อยเหลือเกินมันมันมันไม่ได้หรอกนะฮะ ที่เอาเข้ามาเรื่องที่เป็นสาระบ้างการแก้กฎหมายอย่างเนี้ยต้องแก้เยอะครับผมมีทั้งพรบมีทั้งส่วนที่เป็นกฎปลีกย่อยไปเป็นพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎกระทรวงนะ ผมจะขออนุญาตพูดชื่อองค์การระหว่างประเทศอันหนึ่งซึ่งหลายท่านได้ยินผ่านชื่อมาแล้วแต่อย่าถามผมย่อจากอะไรมันย่อยากมากนะ โอ อี ซี ดี มันเป็นองค์การระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่างประเทศทั้งหลายในโลกนี้เอาว่าถ้าใครเป็นสมาชิกของ โอ อี ซี ดี แล้วจะค้าขายคล่องขึ้นว่างั้นก็แล้วไปมาหาสู่กันคล่องแคล่วว่องไว ประเทศไทยยื่นใบสมัครเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี นะและตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในห้าปีประมาณนั้นเราน่าจะน่าจะทำตามกติกาเขาได้ต้องปรับปรุงกฎระเบียบภายในของเราไอ้ที่เราเคยหวงเคยห้ามอะไรไว้มันต้องให้มีมีโอกาสแห่งการแข่งขันที่เท่าเทียมกันนะนะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องหันกลับมาดูในประเทศไทยของเราผมได้รับความกรุณาจากจาก ฝ่ายนโยบายให้ทำงานร่วมกับสกทก็มีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งว่าในเรื่องของ หลักนิติธรรมแห่งชาติ เราก็จะเอาไล่ดูละนะฮะไม่เฉพาะแต่เรื่องของหลักนิติธรรมทั่วๆไปเรื่องความยุติธรรมเรื่องโรงเรื่องศาลเท่านั้นนะเรื่องการค้าขายนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะเป็นการเอื้อเฟื้อต่อหลักนิติธรรมและสอดคล้องกับกติกาของ โอ อี ซี ดี เหมือนกันนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ประเทศไทยของเรายังยังช้าอยู่มาก ถ้าใช้ขมวดตรงนี้ก็จะบอกว่าผมเห็นว่า กฎหมายบ้านเรานั้นต้องมีการสอบทานและยกเครื่องอย่างยิ่ง กฎหมายเก่าบ้านเรามีมากแล้วการแก้กฎหมายนั้น ทำให้กระบวนการกระชับขึ้นหน่อยผมยอมรับเงื่อนไขว่าต้องรับฟังความเห็นโดยทั่วถึงแต่ไม่ได้แปลทุกคนต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับผมที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยมันจะต้อง เสียงข้างมากว่าอย่างไรดูแลเสียงข้างน้อยที่รับผลกระทบให้ผลกระทบนั้นมันมันพอเหมาะพอสมที่สุดผมว่าเงื่อนไขเหล่านี้ต้องต้องดูแลนะครับ ทุกกระทรวงต้องทำกระทรวงยุติธรรมก็มีเรื่องที่ต้องที่ต้องปฏิบัติอยู่หลายๆเรื่องก็โปรดนึกเอาเองก็แล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเป็นประเด็นย่อยนะฮะนอกจากกฎหมายมีมากทำให้เป็นปัจจุบันทำให้ทันสมัยนะอีกหนึ่งเรื่องก็คือการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย การให้ความช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่กล่าวในเวทีนี้น่าจะเหมาะคือสำหรับกระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะ ถ้าว่าเราพูดถึงเรื่องคำสองคำประทานโทษขออนุญาตใช้ภาษาฝรั่งสักนิดหนึ่ง legal dissemination คือการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายสำหรับประชาชน กับอีกคำหนึ่ง legal aid คือการให้ความช่วยเหลือเวลามีคดีความแล้วนะ ทั้งสองเรื่องถามว่าประเทศไทยเรามีไหม เราจะเขียนรายงานสวยๆยังไงก็เขียนได้นะแต่ถามว่าเต็มอิ่มไหม มันมันถึงจุดที่เราพอใจใช่หรือไม่ ผมคิดว่าเรามี เรามีคำตอบว่ามันยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะ การให้ความช่วยเหลือในทางกฎหมายโดยเฉพาะ legal aid ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่ เวลาไปประชุมระหว่างประเทศเวลาจะบอกว่าประเทศนั้นยังทำทำใช้ไม่ได้อยู่นะเราจะไม่พูดเพราะมันไม่ไพเราะเราจะบอกประเทศไทยเรายังมีโอกาสจะพัฒนาได้อีกมากในเรื่องนี้นะคือหมายว่ามันยังมีช่องว่างเยอะมากเลยที่เราจะจะดูแลในเรื่องเหล่านี้ กองทุนยุติธรรมนึกเมื่อนักกฎหมายพูดด้วยความเคารพก็ไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่กองทุนยุติธรรมซึ่งซึ่งเรามีอยู่และเป็นกลไกที่ที่มีมาหลายปีแล้วได้พยายามทำงานเต็มที่แล้วแต่ก็ยังไม่เต็มอิ่มเช่นเดียวกันสำหรับการดูแลในเรื่องเหล่านี้นะฮะนี่ผมวันนี้มองแต่คนนอกถามว่าถ้ามีคดีอาญาเกิดขึ้น นะมีคดีอาญาเกิดขึ้นแล้วไปไหนใครจะให้ความช่วยเหลือบ้าง ไปอัยการสูงสุดได้ไหมไม่ได้สคชของอัยการสูงสุดให้ความช่วยเหลือเฉพาะคดีแพ่งเท่านั้นนะฟ้องจัดการมรดกขอจัดการ คุ้มครองเด็กอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปเถิดนะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วอัยการเป็นคนฟ้องคดีอาญาจะให้อัยการไปสู้คดีอาญาตัวเองมือซ้ายสู้กับมือขวามันทำไม่ได้นะนะก็เข้าใจธรรมชาติเช่นว่านั้นนะ เราก็มีทนายขอแรงดูมันจะเรียกว่าอย่างนั้นที่ไปขึ้นบัญชีอยู่ที่ศาลนะ ก็ด้วยความด้วยความรักด้วยความเคารพนะก็ต้องถามว่าคุณภาพของทนายขอแรงของเราเป็นเช่นไรนะครับ ในขณะที่อัยการเป็นมืออาชีพนะ ส่วนทนายเป็นมือสมัครเล่นสมมติพูดว่าอย่างนั้นนะมันจะสู้กันไหวไหมความว้าเหว่ของของคนสู้คดีมันจะเป็นอย่างไร ค่าใช้จ่ายในการเป็นคดีกันในบ้านเราเป็นเช่นไรเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องดูแลให้เต็มระบบนะฮะ การเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายสำหรับประชาชน ด้วยความรักและเคารพเช่นเดียวกันผมถือเราทำในลักษณะที่มันเป็น มันเป็นเป็นทางการมากเลย จัดบรรยาย แล้วก็ผมก็เคยทำไอ้แบบเนี้ยทำไมจะทำไม่เป็นนะเรียกคนมาฟังเราแล้วบันทึกเอาไปทำรายงานประจำปีจัดไปห้าหนหนละพันคนได้ตั้งห้าพันคน แต่ว่า สิ่งที่ท่านรัฐมนตรี ยุติธรรมฝากไว้เมื่อกี้ เอ ไอ มันมาตั้งเยอะแล้วนะคนสมัยนี้เขาสามารถใช้เทคโนโลยีในการเข้าถึงความรู้ต่างๆเข้าถึงความรู้ต่างๆไม่ใช่เปิดไปแล้วเจอราชกิจจานุเบกษานะต้องทำให้มัน simplify ทำให้มันอธิบายได้มันจะมีการ์ตูนมันจะมี TikTok มันมีอะไรก็แล้วแต่นะแทบจะตั้งกรมขึ้นใหม่กรมนึงแต่ไม่ต้องตั้งหรอกกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็มีอยู่นะแต่ลองนึกถึงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายสำหรับประชาชนในรูปแบบที่มันมัน simplify คนเข้าถึงได้โดยไม่ต้องเดินทางมาสอบถามเรามีช่องทางสมัยนี้มี Chat จี พี ที นะมันถามผมฟังดูกทมมีสารพัดเรื่องร้องเรียนมันก็มีคนไปใช้บริการเหล่านั้นได้ ผมว่าเรื่องเหล่านี้ขอสักสองเรื่องเท่านั้นนะที่ผมพูดตรงเนี้ย หนึ่งอัปเดตกฎหมายให้เป็นปัจจุบัน และแน่นอนว่าการทำให้กฎหมายเป็นปัจจุบันนั้นไม่ง่ายครับผม มันจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยทุกประเด็นไป ตัวอย่างที่ผมยกมาเรื่องเรื่องแท็กซี่กับแกร็บเรื่องห้องสูบบุหรี่ในท่าอากาศยาน ไม่เป็นไรครับผมแต่ขอให้กระบวนการได้ได้เดินหน้าเถิดได้รับฟังความเห็นทั่วถึง ดูแลคนที่ได้รับผลกระทบและเอาเอาภาพใหญ่ภาพรวมเป็นสำคัญ นะนั่นนั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายสำหรับประชาชน legal aid ผมคิดว่าผมยังไม่มีคำตอบตรงนี้นะแต่ฝากท่านคิดจริงๆอะว่าลำพังสภาทนายความก็ไม่ได้ด้วยด้วยความรักและเคารพวันนี้เขารักเคารพมากเคารพมากนะสภาทนายความผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่แน่ใจใช่ไหมไม่แน่ว่าสภาทนายความถือเรื่องเป็นเป็นหัวใจข้อที่หนึ่งเป็นงานหลักของสภาทนายความหรือมีกิจการอื่นๆนี่กำลังจะเลือกนายกสภาทนายคนใหม่อยู่นะแข่งกัน ในทีวีเมื่อคืนนี้นะผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าท่านมีนโยบายมีท่าทีในเรื่องนี้อย่างไร หรือรัฐที่จริงแล้วก็ต้องเข้าไปดูแลในการวางระบบเหมือนกันลองดูในโลกนี้ซิว่าเขามีระบบการให้ความช่วยเหลือสำหรับประชาชนทางกฎหมายอย่างไรบ้าง ไอ้ไอ้ที่เรามีมาสิบยี่สิบปีเวลาเนี่ยมันนิ่งแล้วนะคือมันไม่พัฒนาไปจากไหนจากนี้แล้วล่ะแต่มันยังไม่เต็มอิ่มสำหรับผม Legal dissemination หรือการให้ความรู้ทางกฎหมายสำหรับประชาชนผมคิดว่าใช้เทคโนโลยีเถิดอย่าอย่าใช้วิธีแบบดั้งเดิมไปยืนบรรยายหน้าห้องแล้วเรียกชาวนามาฟังชาวนาก็หลับไปหมดเรียบร้อยแล้วผมก็พูดอยู่นั่นแล้วอ่ามันมันไปไม่ถึงหรอกแต่เรามีความสุขจังเลยได้ใช้งบประมาณแล้วแล้วจัดกิจกรรมแล้วมันมันไม่ใช่หรอกมันจะต้องว่ากันให้ให้ถูกที่ถูกทางนะฮะที่จริงก็เหลืออีกห้านาทีแต่จะไม่พูดนะครับเพราะว่าเขาล้ำเวลามาตั้งนานแล้วนะครับก็อยากจะรีพีทครั้งเดียวครับว่าความยุติธรรมที่กินได้เป็นเป็นความจริงนะฮะ คืออย่านึกว่าเพียงแค่ปัจจัยสี่ความยุติธรรมนั้นขาดแคลนเขาเมื่อไหร่ กระทบถึงตัวเมื่อไหร่ถึงสิทธิเสรีภาพคนเมื่อไหร่ วันนี้เป็นวันครบรอบการทำรัฐประหารเมื่อหลายปีก่อนด้วยนะผมว่าคิดว่ามีกฎหมายที่เป็นมรดก จะจะเป็นบางบางมรดกเราก็ไม่ค่อยอยากได้นะเราก็อยากจะคืนไปบ้างนะฮะเป็นมรดกที่ที่น่าจะทบทวนอยู่เหมือนกันกฎหมายที่ผ่านมาในยุค ต่างๆที่ไม่ไม่ไม่ใช่เพียงแค่โดยคณะรัฐประหารโดยสภานิติบัญญัติซึ่งจัดทำมาแบบแบบ แบบรวบรัดตัดความ เวลานี้การบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้นยังคงมีผลใช้อยู่หรือไม่ฝากเป็นการบ้านสำหรับกระทรวงยุติธรรมเพื่อความยุติธรรมกินได้ก็แล้วกันขออนุญาตรบกวนเวลาที่ประชุมแห่งนี้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุ